จังหวัดเชียงรายก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ซึ่งนอกจากจะมีที่เที่ยวที่กินมากมายแล้วนะครับ ยังมีสถานที่แห่งที่หนึ่งที่น่าสนใจ อย่างเช่นโฮงฮอมผญ๋า โฮงยาหมอเมืองล้านนา ที่ตำบลนางแล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการนวดบำบัดโรคแบบล้านนาโบราณ
Yeah, I know, but it feels very good.
Take it or leave it.
Take it.
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โฮงฮอมผญ๋า โฮงยาหมอเมืองนะฮะ ซึ่งอยู่ที่ตำบล นางแลนะครับ ตัวนี้คือ วัดดอยโอ่งนะฮะวัดพระธาตุดอยโอ่งนะฮะ โดยมีพระคุณเจ้าพระสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ ได้ริเริ่มแล้วก็คิด นำสมุนไพรพื้นบ้านบ้านเฮานะฮะนำมาสู่กระบวนการในการพัฒนาเป็นยา สมุนไพร รักษาโรครักษาสุขภาพนะครับ อย่างนี้บักแขวนเนาะครับเนาะ แล้วก็ใบต่างๆนะฮะ ออกมาสามารถทำเป็นรูป เป็น น้ำยาอเนกประสงค์ได้นะฮะ แล้วก็ยังมีสมุนไพรรักษาโรคภัยต่างๆได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งหนึ่ง ของประเทศไทยนะฮะ อยู่ที่ตำบลนางแล ที่วัดพระธาตุดอยโอ่งแห่งนี้นะครับ เรื่องราวตรงนี้จะเป็นจะใดน้องพ่องแล้วนะครับ แล้วก็พระสงฆ์รูปนี้เปิ้นมีแนวคิดจะใดนะฮะ เฮาไป เฮียนฮู้ที่ศูนย์เฮียนฮู้ โฮงยาหมอเมืองที่นี่กันดีกว่านะครับ เชิญตวยผมมาเลยครับ โฮงฮอมผญ๋า โฮงยาหมอเมืองล้านนา เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลนางแล ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดพระธาตุดอยโอ่ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยเป็นศูนย์รวมภูมิปัญญาพื้นบ้าน และคำว่าโฮงยาหมอเมืองก็คือการแพทย์แบบพื้นบ้านล้านนา โดยที่นี่เปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัส และก็เฮียนฮู้ภูมิปัญญาพื้นบ้านได้อย่างใกล้ชิด
For cold,
อันนี้
when you can't breathe.
เราสามารถเอาไปทำยาดมได้นะครับ แปลหรือยัง เนาะเพราะอัน
Yeah, you can use that as an inhaler.
นี้แก้หวัดได้นะครับ อันนี้ถ้าใครเคยกินหมาล่าบ้าง หมาล่า
Have you ever eaten mala before?
บาร์บีคิวหมาล่า
Like barbecue?
อันนี้คล้ายๆกัน
It's similar to that.
แต่ หมาล่าจะเม็ดใหญ่ เนาะเรียกว่ามะขวัง อันนี้มะแขวน
It's just a bit different kind of species. It's a bit smaller.
ครับ ถ้าทานแล้วจะซ่าๆตรงปลายลิ้นเนาะคล้ายๆที่เราจะชิมการพูเมื่อกี้ก็จะซ่าๆตรงปลายลิ้นนะครับ ที่นี่โฮงฮอมผญ๋า โฮงยาหมอเมืองล้านนาเจียงไฮ้นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมมีละออนโรงเรียนนานาชาติเจียงไฮ้เข้ามาดูงานนะครับผมวันนี้ก็มีละออนประมาณอยู่200กว่าคนนะครับ ส่วนที่เราจะได้สอนละออนตัวนี้ก็คือเรื่องของโฮงฮอมผญ๋าก็คือเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับอย่างนี้ครับตู้ปีมีเรื่องของศาสตร์การแพทย์พื้นบ้านนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็ได้สอนละออนโดยการตีว่าเขาใจสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนะครับเพื่อเกิดมูลค่าเพิ่มนะครับ อย่างนางแลเขาเนี้ยอยู่ในพื้นที่ของสวนสับปะรดนะครับ ตอนนี้เขาก็ใจเรื่องของมนัสเข้ามาทำเป็นเรื่องของอาหารนะครับและเครื่องดื่มนะครับเพื่อละออนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วแหมจุดก็คือละออนได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรและการดูแลตัวเองในครอบครัวกันครับผมครับ สถานที่ตรงนี้เราสร้างขึ้นประมาณ 3 ปีครับ จุดเริ่มต้นก็คือเผอิญว่าพระได้ไปเข้าปริวาสนะครับ ได้เห็นพระอาพาธพระป่วยครับเผอิญว่าเขามีความรู้เรื่องของ การบีบนวดหรือว่าการรักษาแบบหมอเมืองครับก็เลยได้อยากว่าเขาน่าจะมาต่อยอดในสักปีหนึ่งเพื่อเป็นการดูแลพระสงฆ์องค์เณรติอาพาธนะครับ ก็ได้รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีสถานที่ที่พร้อมที่จะทำตรงนี้ได้ครับ พอทำไปสักพักหนึ่งก็จะมีตั้งเทศบาลตั้งกศนหรือว่าตั้งสาธารณสุขจังหวัดนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการสร้างเป็นสถานเรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมาครับก็เลยเกิดการเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย วิถีพุทธและก็เป็นเกี่ยวกับสุขภาพไปด้วยครับตอนนี้ครับ
นวดผ่อนคลายสไตล์ล้านนา กันเหียน้อยนะครับ หลังจากที่เดินเมื่อยมาทั้งวันที่ โฮมฮองพญา หรือว่าโฮงยาหมอเมืองล้านนา หรือจื่อแหมยังก็คือศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลนางแล วัดพระธาตุดอยโอ่ง ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเราจะได้พบกับ พระเมธาวินแสนทินะครับ หรือที่เจ้าบ้าน ฮ้องกันว่าตู้เมนะฮะ ซึ่งตู้เมนี่ก็เป็นผู้เผยแพร่วิชาทางแพทย์ทางเลือกแห่งล้านนาโบราณ โดยการใช้สมุนไพรในการรักษา ทั้งการตอกเส้น การย่ำขาง การนอนอบยางสมุนไพร แจเท้าสมุนไพร สปาสุมไก่ การเจ็ดใบไม้ และการแหกเข่าควายฟ้าผ่าเป็นต้นนะครับ
นะครับผม
You will press the on it onto your skin and then Hammer it. Hammer it. Hammer it.
การตอกเส้นมาช่วยเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่มันตึงนะครับ
โดยได้ก่อตั้ง ศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์สืบสานศาสตร์ล้านนา
ถ้าเราเป็นเด็กๆเนี่ยเราสามารถกลับไปนวดให้พ่อให้แม่ได้
และก็เผยแพร่ความรู้ต่างๆ รวมถึงต้องการที่จะสร้างคนสร้าง
เพราะบางครั้งพ่อแม่ทำงานออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยปวดคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยเราก็สามารถ
งานสร้างอาชีพ ให้กับคนในชุมชน
ใช้วิธีการตอกเส้นได้นะครับ
โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ซึ่งมีพระเมธาวินแสนทิหรือที่เจ้าบ้าน
เพราะเราตัวเล็กๆอยู่เวลานวดเราจะเจ็บมือเนาะ
ห้องว่าตุเมนะครับเป็นผู้ฝึกสอน
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงก็คือไม้ลิ่มและไม้ค้อนไปใช้ได้เลย
ซึ่งวิชาทางการแพทย์เนี่ยเป็นทางเลือกแห่งล้านนาโบราณที่จะใช้พืชสมุนไพรในการรักษา
วันนี้พระอาจารย์จะสอนแค่เบื้องต้นเนาะถ้าใครอยากเรียนเดี๋ยวจะให้อาจารย์ป๊อปหรือว่าท่านผอ.ตัวเป็นตัวเด่นเพราะว่ามะแขวนเนี่ยจะช่วยเรื่องของวัดได้ครับ
ผ่านวิธีการรักษาแบบพื้นบ้านหลากหลายรูปแบบ
ทำให้หัวหายใจโล่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เอามะแขวนเข้ามาเป็นตัวเด่นในการทำตรงนี้ครับอย่างนี้ก็จะเป็น ใบการบูนสดนะครับ ใบการบูนแห้งที่เขาเอามาทำลูกประคบกันครับ มาเร็วๆมาดูประคบ
ขิงนี่เราเข้าใจประโยชน์อย่าง
นี่ครับอันนี้ปูเลยครับ
ขิงก็ เอาพูดเลยใช่ประโยชน์อย่าง
ปูเลยแก้ลดปวดบวมแดงครับผมศาสตร์การแพทย์ล้านนาหรือว่าหมอเมืองครับน้องของเราจะใช้เรื่องของสมุนไพรนะครับในการช่วยบำบัดร่างกายเพราะว่าสิ่งที่นี้ก็คืออยู่รอบๆชุมชนหรือว่าในบ้านเรือนของเราเองนะครับจริงๆแล้วการที่ทานอาหารเป็นยาอย่างมะแขวนนะครับอย่างมะแขวนเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเทศทางเหนือที่ใช้กันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายไปแล้วครับเนาะก็คือสรรพคุณของเขาเยอะมากครับอย่างที่พระเอามาตัวนี้ก็คือเป็นพวก ยาดมนะครับเพราะมีสรรพคุณแก้หวัดได้แล้วก็เป็นน้ำมันหอมระเหยครับผมอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนตำบลนางแลนะครับจะเป็นเรื่องของสับปะรดนะครับที่ล้นตลาดมา2 ปีก่อนนะครับเขาได้พัฒนาคือมาเกิดเป็น product ขึ้นในชุมชนของเขาก็คือตอนนี้จะบ่มีเคมีครับจะเป็นสมุนไพรและสับปะรด 100% เลยครับผม
Who has invested in your life and you would like to give back to them.
เพราะว่ากำลังใจของพ่อแม่เนี่ยก็คือลูกเนาะวันนี้พ่อแม่ทำงานหนักทำงานเหนื่อยก็เพราะลูกๆนะครับ
So children are the encouragement of their parents. Their parents are working hard all day, and then
ก็บ่ต้องตกใจนะครับ ถ้าหากท่านเห็นหมอนวดที่นี่หน้าตายังละเอกละอ่อนอยู่
ครับ ในสังคมไทยหรือว่าสังคมทั่วไปแล้วคือความกตัญญูเนี่ย
โดยฝีมือก็บ่ใช่ธรรมดานะครับ เพราะว่า
ก็เป็นสิ่งที่ผู้น้อยหรือว่าเด็กๆเนี่ยต้องทำกับผู้ที่มีอายุเยอะหรือว่าผู้ที่มีบุญคุณอยู่แล้ว
ได้ถูกฝึกสอนโดยทุเจ้าเมนะฮะซึ่งมีความตั้งใจของท่านก็คือเพื่อสร้าง งาน
So in Thai society, there's a very important
สร้างอาชีพนะครับ เมื่อ เฮียนแล้วก็จะเอาไปต่อยอดได้ทันที
value, ความกตัญญู like a
นอกจากนี้ท่านยังสอนคนเฒ่าคนแก่ทำยาสมุนไพรยาหม่อง
thankfulness and gratitude from the younger people towards the older people who have invested in
ลูก ประคบนะครับ เพื่อสร้างรายได้แล้วก็เนี่ยคือพวกเขา
ในฐานะพวกเราถือว่าเป็นเด็กดี
บ่เงียบเหงาแหมตัว
So to be a good child, I'd like to show you like a quality of being a good child.
ทุกครั้งที่พระอาจารย์จะไปสอนลูกศิษย์
วันนี้เป็น field trip ของเด็กนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไทยครับ นักเรียนจากโรงเรียนคริสเตียนนานาชาติเชียงราย เป็นทัศนศึกษาครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไทย แล้วก็ การศึกษานอกระบบของที่เนี่ยที่พระธาตุดอยโอ่งที่เขา จัดกิจกรรมให้กับ ชุมชนครับ มันเป็นกิจกรรมหนึ่งของหลักสูตรภาษาไทยครับ ในโรงเรียน อันนี้เนื่องจากว่าของเราเนี่ยเป็นเด็กนานาชาติ เขาก็จะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมไทยถึง ความรู้พื้นบ้านเกี่ยวกับเรื่องการนวดเรื่องสมุนไพรอะไรเงี้ยครับ โดย ให้เขาเรียนรู้วิถีไทย เขาบางคนอาจจะเข้าไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรื่อจะไปทำให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ดูที่บ้านได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อนะครับ เปิดคอร์สสอนที่โรงเรียนดีไหม โอเค แต่แสดง
<laughs> เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
อ๋อบอกว่าถ้าอยากเรียนเนี่ย เดี๋ยวพระอาจารย์จะยินดีไปสอนให้ที่โรงเรียนเพิ่มดีไหม
Whoever wanna learn this, he's gonna teach you at school more. If you want.
เนาะเพราะว่า จะได้เอาไปใช้ได้จริง
You can use it real life.
หรือว่าไม่งั้นใครไม่มีเวลาหรือว่าพระอาจารย์ไม่ได้เข้าไปสอนก็สามารถมาเรียนที่นี่ได้สอนให้ฟรีทุกอย่าง
You can come learn here.
ตามพ่อแม่มาได้เลย
Bring your parents too.
ครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเรื่องของสมุนไพร ในชุมชนเรานะครับ คือจะเป็นพวกยาต้มบำรุงกำลังนะครับ เป็นยาหมักเกาอะครับ ถ้าเขาเวลาไข่มาจะเป็นพวกไข้หรือว่าเมื่อยตามเนื้อตามตัวครับใครได้กินยาเขาก็จะมีต้มไว้นี่ครับ เป็นหม้อไว้ทุกวันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตั้งไหนก็จะเป็นบำรุงกำลังบำรุงเลือดครับคลายเส้นคลายเอ็นเนี่ยแหละครับ คนที่มาที่นี่นะครับเขาก็คือเรื่องของภูมิปัญญาหรือว่าการรักษาแบบล้านนานี่นะครับเนาะคือถ้าใครอยากจะมาเฮียนฮู้ใครจะมาบำบัดกะที่นี่ก็ยินดีครับผม ครับอนาคตที่นี่เราต้องการสร้างเป็น center ของจังไห้แอมตีนะครับ เพื่อว่าใครมาเจียงไฮ้จะต้องมาปักหมุดที่นี่ครับเพราะว่าเขาอยากให้คนเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวบ้านแต่และก็มาสัมผัสวิธีการบำบัดแบบหมอเมืองล้านนาของเขาเพราะเจียงไฮ้ตอนนี้เขาเป็นเรื่องของ เจียงไฮ้เมืองสมุนไพรนะครับผมร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดในการขับเคลื่อนทั้งจังหวัดเลยครับทั้งเป็นเรื่องท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ทีนี้เขาจะมีเด่นๆก็คือการย่างยานะครับ การย่ำคางการตอกเส้นเจ็ดแหกครับเป็นอันนี้จะไม่เป็นของบะเกาทั้งหมดแต่จะอยู่ตรงนี้ครับผม
อันนี้จะเป็นย่างสมุนไพรอะค่ะ จะช่วยเรื่องคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็น เอาง่ายๆ คนที่เป็นหมอนรองกระดูกหรือที่เป็นเรื้อรังนานๆนะคะ จะใช้อาศัยความร้อนข้างใต้เนี่ยค่ะ จะก่อไฟข้างใต้เนี่ยค่ะ เต็มใต้ฐานเลยนะคะ แล้วก็จะอาศัยความร้อนส่งผ่านนะคะ ส่งผ่านขึ้นมาเพื่อที่ว่าให้ฤทธิ์สมุนไพรเนี่ยค่ะ มันออก แล้วผ้าห่มที่บนเตียงเนี่ยค่ะ มันจะเป็นผ้าชุบน้ำ มันจะเปียกร้อนร้อนปะทะเย็นนะคะ ซึ่งข้างบนลูกค้านอนย่างอยู่ มันก็จะมีผ้าคลุมอยู่ มันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นน่ะ ได้ดีมาก หลังจากที่คลายเสร็จเราก็จะนวดเหมือนนวดยืดรีดเส้นนะคะ มันจะ คลายได้ดีกว่านวดปกติทั่วไปอะค่ะ
ลองได้ไหมพี่ ได้อยู่ดำปีเลย
แหมอย่างหนึ่งที่เป็นที่นิยมกันก็คือการย่ำขางนะครับ ก็เป็นวิธีการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บแบบ พื้นบ้านล้านนาแห่งประเภทหนึ่ง ก็โดยมากจะใช้สำหรับการบำบัดและก็รักษาอาการเจ็บป่วยตามร่างกาย โดยใช้เท้าเนี่ยนะครับ จุบน้ำยาหรือว่าน้ำไพลหรือว่าน้ำมันงานะครับ แล้วก็เอาไปย่ำบนขางที่เผาไฟจนฮ้อนแดงนะฮะแล้วก็จึงไปเหยียบย่ำบนร่างกาย หรือว่าอวัยวะของผู้ป่วย ที่มีอาการเจ็บป่วยนะครับ
ครับตีหันนี่เป็นการย่ำขางแบบล้านนานะครับเนาะขางก็คือผ่านไถนานะครับสมัยก่อนเป็นเพราะว่าเอาไว้ไถนานะครับเนาะก็คือสรรพคุณของมันก็คือว่า ความเชื่อของคนล้านนาว่าสามารถไถแผ่นดินได้พลิกแผ่นดินได้ก็สามารถมารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ครับอันนี้คือความเชื่อนะครับหลักการวิทยาศาสตร์ก็คืออันนี้คือมือมันจะมีความร้อนอยู่ในเหล็กนะครับเนาะและการย่ำเนี่ยก็จะมีปูเลยนะครับปูเลยจะมีสารที่ว่าลดปวดบวมเมื่อยนะครับช่วยนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็มีน้ำมันงานะครับในการเอาให้เกิดไฟลุกตรงนี้ครับ
การท่องเที่ยววิถีชุมชน นอกจากเขาจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คน อย่างลึกซึ้งแล้วก็ยังเป็นการช่วยกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนโดยผ่านการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ หรือกิจกรรมต่างๆ ทางชุมชนจัดขึ้น ถ้าไผอยากจะมาแอ่วเมืองเชียงรายสไตล์ใหม่ๆ เก๋ไก๋บ่ซ้ำแบบไผแล้วครับ แบบนี้มาได้เลยครับ อย่ารอจ้านะครับ แพ็คกระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางกันเลยครับ มาที่นี่เลย โฮงฮอมผญ๋า โฮงยาหมอเมืองล้านนา ตั้งอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ครับก็ถือว่าที่นี่นะฮะเป็นศูนย์เรียนรู้ อีกแห่งหนึ่งนะครับ เป็นโฮงฮอมผญ๋าโฮงยาหมอเมืองล้านนานะฮะซึ่งก็เป็นสถานที่ตีให้นักเรียนนักศึกษา ผู้สนใจแล้วก็ ผู้คนทั่วไปนะฮะมาเยี่ยม มาแอวมาศึกษาดูงานได้นะครับ และถ้าหากว่าถ้าจะลองใช้วิธีการรักษาแบบหมอเมืองนะครับโฮงยาหมอเมืองล้านนาเนี่ยก็บว่ายำขางตอกเส้นทุกอย่างแล้วก็มาที่นี่ท่านจะได้รับความรู้จากพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ตุ้เมนะครับ พระเมธวินนะฮะซึ่งเพิ่งก็ยินดีที่จะ อำนวยความสะดวกแล้วก็ ให้ความรู้แก่ท่านที่มาเยือนนี้ได้นะครับ วันนี้นะฮะรู้สึกว่ามาแล้วได้ความรู้หลายอย่างด้านสมุนไพรทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้เห็นยำคางแล้วก็หลายอย่างที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ ก็จะได้ก็เชิญนะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ ผมรายงานจาก โฮงฮอมผญ๋า โฮงยาหมอเมืองล้านนา ตี้ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สวัสดีครับ
ให้ลูกๆทุกคนเนี่ยกลับไปนวดเพื่อเราต่อไป
So today, he loved
ก็เดี๋ยวเบื้องต้นจะสอน
the people who are in the middle and what they're doing.
Oh my goodness.